โอเคครับ ตอนนี้ ผมได้ออกมาจาก พระตำหนักดอยตุงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้า จะไปดอยช้างมูบนะครับ นี่เป็นเส้นทาง ไปดอยช้างมูบนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงบ่ายสี่โมง ยี่สิบนาทีครับ ระยะทางประมาณแปดกิโลครับจากพระตำหนักดอยตุงไป สวัสดีครับ จะไปกางเต็นท์นอนนะครับผมกางได้ตรงไหน
อ๋อตรงนี้กางได้ครับอยู่ข้างในนะครับ
ข้างในตรงนู้นเหรอครับ
มีครับข้างหน้านั้นก็ได้ครับ
อ๋อตรงนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ อ๋อแล้วข้างบนนี้เขาไม่มีของกินขายแล้วครับ
โอ้ตรงนี้ยังไม่มีครับพอดีเพิ่งย้ายกันมาใหม่ มันจะมีของกินเลยไปอีกสามกิโลนะแม่
อ๋อ อ๋อเลยไปอีกสามกิโล
ครับลงไปเลี้ยวขวาเลยครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว
มีป้ายใหญ่ๆ
แล้วตรงนี้ต้องติดต่อค่าเต็นท์ที่ไหนครับ
ได้เต็นท์มาไหมครับ
เอามาครับ
คือกลางได้เลยครับ
ขึ้นกลางได้เลยเนาะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึง ฐานปฏิบัติการ ดอยช้างมูบแล้วนะครับผม เดี๋ยว ขึ้นไปดูข้างบนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิว กันนะครับ โอเค อันนี้ครับ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ มี ทาง เรียกอะไรอ่ะเหมือนเขาวงกต <laughs> นี่นะครับ ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ โอเคสวยดี ครับ ตอนนี้แดด นี่นะฮะ ดูวิวครับ วิว สวยมากเลย เงียบสงบดี ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะครับ มองไปเห็นมีอยู่หนึ่งเต็นท์ ถึงแล้ว นี่ฮะ แดดมันจะจ้าๆนิดนึงนะฮะ แนวเขตชายแดนไทย เมียนมานะครับ ซึ่ง เขาบอกว่า เนี่ยเลยรั้วลงไปเนี่ยครับจะมีรั้วกั้นเนี่ย เลยรั้วลงไปเนี่ย เป็นเขตของประเทศพม่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เท่าที่ผมดูรีวิวมา สวยครับ ตรงนู้นก็จะ บริเวณ กลางเต็นท์นะครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งเต็นท์ คาดว่า มันยังร้อนอยู่เย็นๆน่าจะมาอีกน่าจะมีมาอีกนะครับ เนี่ยเป็นวิวสวยมากเลยนะครับข้างบน นู่นก็เป็นประเทศพม่าแล้วครับนะฮะ เรายังไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลยสงสัยกางเต็นท์เสร็จเดี๋ยวเราต้องลงไปหา เสบียงนะครับ เขาบอกว่า ครับและนี่บรรยากาศยามเย็นนะครับผม พระอาทิตย์ใกล้ จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับนี่นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะฮะ ที่ ฐานปฏิบัติการนะครับ ดอยช้างมูบนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นๆอาทิตย์ส่องแสง ไม่แรงมากนะครับผม บรรยากาศ สวยดีฮะ อากาศมันก็เย็นๆหน่อยนึงครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยมาดูจะมีหมอกไหมนะครับ โอเคปะเดี๋ยว ไปหาที่กางเต็นท์กันก่อนยังไม่ได้จองที่กางเต็นท์เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันก่อนครับ โอเคครับตอนนี้เรา มาอยู่ตรง เราจะกางเต็นท์แล้วนะครับตอนนี้เรา มีเพื่อนนะครับผมกางเต็นท์ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเลือกจุด กางจุดตรงนี้นะครับ ตอนนี้อาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับอยู่ด้านหลัง ตรงตรงนี้มันก็จะเห็นวิวหมดเลยนะครับนี่ฮะ เห็นวิว วิวด้านล่างนะ นี่ฮะตรงที่เราจะกางเต็นท์ตรงนี้ มันเป็นวิวข้างหลังนะครับ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรอดูกันว่ามันจะมีหมอกน้องหมอกขึ้นมาให้ชมกันไหมไป ไปกางเต็นท์กันเลย ไปได้เวลากางเต็นท์กัน โอเค เราก็ได้เต็นท์แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ ภายในเต็นท์ นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์แล้วนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยได้จัดของอะไรมากมายนะครับ ของก็มีไม่มากนะฮะ มีแค่นี้ แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ ไว้สำหรับส่องสว่างแค่นั้นเอง เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ อากาศก็เย็นพอสมควรนะครับ คืนนี้ผมว่าไม่แน่อาจจะหนาวแน่นอน คืนนี้นี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ที่ดอยช้างมูบนะครับ เชียงรายครับผม โอเค เดี๋ยว ขออนุญาต อัธยาศัยก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตื่นมาดูน้องหมอกกันนะครับ จะดูซิว่าน้องหมอกมันจะเยอะไหม มันจะสวยมากมากแค่ไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ติดตามชมกันครับผม สำหรับคืนนี้ ขอพักผ่อนก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา ตีห้าห้าสิบนาที นะครับ ตื่นมาดู หมอกว่าจะมีหมอกไหม เดี๋ยว เราดูว่ามีหมอกเยอะไหมเนาะ นี่นะครับตรง ดอยช้างมูบ เวลาตีห้าห้าสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ อากาศเย็นมากนะครับ เริ่มหนาว ตอนนี้ ตอนพูดนี่มีไอออกจากปากนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ
ไม่แน่เดี๋ยวหมอกอาจจะมาตอนสายๆก็ได้ เหมือนตอนที่ผมไปที่เขาค้อกับภูทับเบิก หมอกมาประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ แต่น้ำค้างลงเยอะมาก เต็นท์เปียกเลยครับ อากาศหนาวมากนะครับ เย็นเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราค่อยดูกันตอนประมาณเจ็ดโมงอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้สรุปแล้วเจ็ดโมงหมอกน้องหมอกก็ไม่มานะครับ แต่บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศกำลังดีเลย เย็นนะ เย็นมาก เดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูจุดชมวิว ข้างบนตรงนู้นนะครับ ยามเช้ากันครับผม ไปวันนี้ไม่มีน้องหมอกมาจ้า รถเราก็จอดไว้นี่ โอ้โห โดนน้ำค้างทั้งคืนเลย รถเปียกเลยครับเนี่ย เหมือนกับฝนตกอะแต่ฝนฝนมันไม่ได้ตกนะ เป็นน้ำค้าง เต็นท์นี่เปียกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวข้างบน ถึงแล้ว เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบนะครับ ติดกับชายแดนพม่านะครับ นะฮะ เลยรั้วลงไปนี่ก็เป็นประเทศพม่าแล้วนะครับ วิวสวยมากนะครับนี่ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราก็ไปเก็บเต็นท์นะครับผม เดี๋ยวก็ค่อยเดินทางไปต่อนะครับผม ส่วนเราจะไปที่ไหนต่อนั้น ติดตามชมตอนต่อไปครับผม ขอบคุณครับ